วิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้เราพบกันวันที่หนึ่ง นะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งเป็นวันพฤหัสบดีนะ สำหรับวันนี้ผมมีเรื่องสองเรื่องนะจะมาบอกกล่าวกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ที่ติดตามรายการของกระผมเต่านินจามาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะฮะ ทาง TikTok ทาง Facebook นะทาง ไลน์ นะ Instagram แล้วก็ Twitter ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สำหรับเรื่องราววันนี้เนี่ยนะฮะเรื่องแรกเลยเนี่ยผมอยากจะพูดถึงเรื่องของความโหดร้ายทารุณของกองกำลังทหารพม่า ทั้งในอดีตที่ผ่านมาและปัจจุบัน ถ้าเราจะมามองแต่ปัจจุบันเดี๋ยวจะหาว่าเราเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีเอาแต่ภาพปัจจุบัน แต่ในอดีตนะที่ผ่านมาก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเกิดขึ้นกับพี่น้องชาวไทยพลัดถิ่นนะที่ด่านสิงขอน ประเทศเมียนมา ทหารพม่าได้บุกเข้ามาในหมู่บ้านนะไม่ว่าจะเป็นคนพม่าคนไทยพลัดถิ่น ได้มีการเผาบ้านเรือนของพม่า ย่อยยับ นี่คือการกระทำของทหารพม่าที่โหดเหี้ยม ไม่เคยคิดคำนึง ไม่เคยมองเรื่องของมนุษยธรรมหรือสิทธิมนุษยชนใดๆทั้งสิ้น มองแต่เพียงว่า เขาจะอยู่รอดได้อย่างไร คนอื่นจะอยู่รอดหรือไม่นั้นเขาไม่ได้สนใจ แต่ในขณะเดียวกันก็ พยายามที่จะขนคนเข้ามาพึ่งพาอาศัยในประเทศไทยโดยมีนัยยะแล้วก็เป้าหมาย ที่สำคัญก็คือว่า ต้องการที่จะ เข้ามาตั้งกองกำลังในประเทศไทยเพราะมันอุดมสมบูรณ์ และ เขาเล็งเห็นว่าข้าราชการไทยสามารถซื้อได้ด้วยเงินในหลายระดับ อย่างกรณีของ ที่ อำเภอ ที่จังหวัด ทางภาคใต้นะฮะ ที่มีการ เอาโรฮิงญามาตั้งกองกำลังอยู่ประชิดติดกับชายแดนของประเทศไทย และเมื่อไม่กี่วันมานี้ ทางกลุ่มของไทยไม่ทนนะฮะกลุ่มของ อาเต้อาชีวะของกลุ่มของสิงห์ดำ ก็ได้มีการบุกทลายกองกำลัง และแหล่งที่ซ่องสุมพม่า เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าวิตกกังวลเป็นเรื่องที่ประเทศไทย จะต้องขยับให้มากกว่านี้นะฮะ ดังนั้นผมถึงอยากถามประเทศไทยว่าประเทศไทยเราต้องการที่จะปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหาทรงเป็นประมุข อย่างทุกวันนี้ หรือเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองนะ แล้วนำไปสู่ระบอบของการทำลายล้างสงครามกลางเมือง แบบพม่าและก็เฮติ เราจะไปมองว่าเป็นระบอบเผด็จการหรือระบอบประชาธิปไตย แต่อยากให้พี่น้องชาวไทยมองว่าปกครองในระบอบใดก็ได้ที่ประชาชนได้รับการดูแลแก้ไข นั่นคือสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะภาพแรกผมอยากจะให้ไปดูนะการกระทำของพม่า ว่ากระทำต่อคนไทยพลัดถิ่น กระทำต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างไร ถ้าคนไทยไม่ต้องการแบบนั้นนะเราต้องมีพลังรักสามัคคีกัน ไปดูเรื่องของพม่าก่อน แล้วผมจะนำไปดูเรื่องของเฮติ ซึ่งมันไม่มีความแตกต่างกันแต่อย่างใด นั่นคือความพินาศชิบหายที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติ และประชาชนคนในชาติ ลองไปดูกันครับ
ตอนแรกไม่ได้รู้ว่าทหารจะเข้าอ่ะก็เลยเขาก็บอกว่าเหตุการณ์ฉุกเฉินการไม่ดี ทหารจะเข้ามาจะทหารจะขึ้นชาวบ้านทั้งหมดก็คิดว่า มันแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอ่ะคือไม่ได้เกิดเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นอ่ะตีสามก็ได้ยินเสียงปืนดังดังหลายนัดอยู่ ช่วงเช้ามันยิ่งดังหนักขึ้น ดังหนักขึ้นแล้วก็เห็นโดรนโดรนพวกป่าพวกพวกผู้ต่อต้านอ่ะ มันจะเป็นสีขาวสามลำโดรนที่ว่าปล่อยระเบิดอ่ะ คือมันมาจากทิศตะวันออกเพราะว่าวัดนี่มันอยู่ช่วงกลางทหารพม่าเข้าทิศตะวันตกใช่ไหม เห็นนี่พวกป่านี่มันอยู่ทางทางทิศตะวันตะวันออกของหมู่บ้าน มันมาเสียงมันดังเหมือนกับแมงภู่อ่ะบินวู แล้วก็ลอยไป แล้วไปปล่อย ระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มแล้วก็ พักหนึ่งเงียบแล้วก็วูกลับมาอีก <laughs> ชื่ออย่างเงี้ย
ทำสวนอยู่ในสวนมันเดินมามันเดินมามันเห็นผมก็มันมันเรียกผมไปอะให้ของที่มันแบะอยู่เลยมันก็ให้ให้ให้ผมแบะเปลี่ยนคนนะพวกมันไม่แบะเลยมันให้ผมแบะเนี่ย รู้เมียไม่รู้นะครับนะไปหลายๆวันแล้วถึงเขารู้ว่าโอ้ทหารจับมาไปแล้ว ก็ที่กลัวก็เรื่องปืนนะครับลูกปืนเรื่องระเบิดนะครับที่กลัวก็
ได้ยินแต่เสียงปืนนั่นที่อ้อมมาอยู่ก็ไม่ไกลสักเท่าไรนะได้ย่อมบ้านนะได้ยินเสียงปืนอยู่มาก้อนมันไม่เคยมาดังนะดังอยู่แถวแถวเมืองเนื้ออะไรที่ดูข้าวนะมันก็ดังไกลๆแต่ตอนนี้มันมาดังบ้านเราได้แล้วมาถึงวันที่ก้อนได้
นอนเลยลูกปืนที่ว่ามันยิงมานะมันโลมที่บ้านเลยอะทหารวิ่งมาถึงบ้านก็ออกวายอะนะ ว่า พอฉันพอชาวบ้านที่กลัวลูกปืนมันลบยุ่งอะ อย่าทำอะไรเลยนะนี่ให้ข้าวเลยไปเลยทางบ้านนี่ไม่มีคนผู้ร้ายไม่มีอะ บอกมันนั่นเดี๋ยววายเขามาถูกคนทหารนั่นนะเขาก็ว่าไม่เป็นไรว่า
ที่ว่านับถือพุทธนี่ก็ให้เข้ามาอยู่ที่วัดชุดหนึ่งก็ประมาณสองร้อยกว่าคนที่มารวมอยู่นั้นนะจุดหมายปลายทางที่ทหารพม่ามาเล่าให้กับชาวบ้านฟังเนี่ยมันบอกว่า จุดหมายของมันนะคือเมื่อถึงสิงขรแล้วอ่ะให้เผาให้หมดเลยให้บอมให้หมดเลย คือคำว่าเผาหมดนี่ไม่เว้นบ้านไทยหรือบ้านพม่าแล้วแต่คือหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ว่าอันตรายต้องเผาทิ้งให้หมดนะ
เป็นอย่างไรฮะท่านได้เห็นภาพแล้วใช่ไหม ว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากการกระทำของพม่า ที่กระทำต่อประชาชนในพม่า หรือแม้แต่กระทั่งคนไทยพลัดถิ่นที่สิงขร พี่น้องครับ เขาเหล่านี้เนี่ยนะมีเชื้อชาติเชื้อสายไทย แต่เมื่อเขาอพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยกลับถูกกีดกันเรื่องของการที่จะให้สิทธิเรื่องบัตรเรื่องใบ เรื่องสัญชาติแต่ในทางตรงกันข้ามข้าราชการไทยเจ้าหน้าที่รัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมการปกครอง ที่มีเจ้าหน้าที่บางพวกบางคนบางกลุ่มนะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะ คนที่ดีๆนายอำเภอดีๆปลัดดีๆผู้ว่าดีๆยังมีอยู่อีกเยอะแยะมากมายกลับไปอุ้ม พม่า ไปอุ้มโรฮิงญาไปอุ้มโจรไปอุ้มงูเห่า แล้วเอาเข้ามาทำลายชาติของตัวเอง ไปอุ้มนักการเมืองพรรคการเมืองล้มเจ้า นะหัวใจพม่าไปอุ้มนักการเมืองพรรคการเมืองหัวใจเขมร นี่คือสิ่งที่เลวร้ายที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทย และการกระทำอย่างนี้แหละครับ ที่ทำให้ชาติบ้านเมืองต้องเกิดความวิบัติ และณเวลานี้ประเทศไทยกำลังล่อแหลมนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่สุขสบายนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นไอ้พรรคการเมืองบางคนไอ้นักการเมืองบางคนก็ออกมาด้อยค่าทหารออกมาด้อยค่าสถาบัน หาว่าทหารไปจับไอ้นายพออะไรเนี่ยนะ ที่ในกรณีเกี่ยวโยงกับหนึ่งหนึ่งสองหมิ่นสถาบัน กลับเห็นดีเห็นงาม แล้วไปด้อยค่าทหารบอกตรงๆเลยว่า ผมเต่านินจา ไม่สามารถทำใจได้กับไอ้นักการเมืองเหี้ยๆตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นภาพต่อไปเนี่ยผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เห็น ว่ามีเป็น อะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นกับเฮติ ภาพที่ผ่านมาคืออะไรเกิดขึ้นกับพม่าและภาพต่อไปนี้อะไรเกิดขึ้นกับเฮติ ดังนั้นจึงอยากถามใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยแหละครับว่า เฮ้ยพวกเราเนี่ยต้องการที่จะให้ประเทศล่มสลาย ต้องการที่จะให้มีสงครามกลางเมืองต้องการที่จะให้คนเหล่านี้เข้ามาเหยียบหัวกดขี่ข่มเหงคนไทยทั้งประเทศอย่างนั้นหรือไม่ ถ้าไม่ต้องการมันต้องรักสามัคคีกันต้องกำจัดนักการเมืองชั่วข้าราชการเลว เจ้าหน้าที่รัฐอัปรีจังไรบางพวกบางคนบางกลุ่ม ให้พ้นไปจากประเทศไทย ท่านเห็นไหมครับการทุจริตเบ่งบานตั้งแต่สตงแดงเถือกเลย นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะฮะจึงอยากให้ท่านได้พบได้ดูได้เห็นเพื่อเป็นอุทาหรณ์แล้วถามใจตัวเองว่าตัวเองต้องการอย่างนั้นหรือไม่ ถ้าไม่ต้องการเราต้องมาร่วมแรงร่วมใจรวมพลังกันใหม่ ออกมาเรียกร้อง นะในทางที่ถูกที่ควร ก่อนที่ประเทศชาติจะชิบหายไปมากกว่านี้ไม่เช่นนั้นประเทศไทยจะเป็นแบบนี้แหละครับ ทหารอย่างเดียวเอาไม่อยู่นะครับเพราะณเวลานี้ เราถูกเผา ชายคาบ้านรอบประเทศ ถ้าหากมันเกิดขึ้นพร้อมๆกันกำลังเราไม่พอนะครับผมบอกได้เลย และศึกภายในก็เป็นสิ่งที่น่ากลัว ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโรฮิงญากลุ่มพม่า นะกลุ่มเขมร ที่จ้องจะเผาบ้านเผาเมืองจ้องที่จะก่อวินาศกรรมผมไม่ใช่พูดเล่นนี่คือเรื่องจริง เพราะฉะนั้นจึงอยากให้พ่อแม่พี่น้องลองถามใจตัวเองว่าท่านจะ ช่วยกัน เพื่อที่ให้ ลูกหลานของเราในอนาคต อยู่อย่างมีศักดิ์ศรีอยู่อย่างมีความเข้มแข็งหรือจะอยู่ใต้อุ้งตีนต่างด้าว ลองไปดูครับว่าการที่ประเทศชาติประเทศชาติล่มสลายล่มจมมันเป็นอย่างไรนี่คือภาพที่อัปยศอดสูที่เกิดกับประเทศเฮติครับ
Jodi a nou menm nèg a zam yo nou se esklav dè chan. Nou bezwen libète. Sa pran anpil tan, n ap goumen kont yon sistèm ki fò, men n ap rive atenn objektif nou.
วันนี้ผมเจษ นพรุตและ World Story จะมาอัปเดตสถานการณ์และพาทุกคนไปสำรวจเส้นทางอันดำมืดของเฮติ ประเทศที่ทุกๆวันไม่ต่างจากนรกบนดิน เฮติหรือชื่อเดิมคือแซงโดแมงเป็นอดีตอาณานิคมของฝรั่งเศสบนเกาะฮิสปานิโอลาในทะเลแคริบเบียนของทวีปอเมริกาครับ ที่นี่เคยมั่งคั่งจากอุตสาหกรรมน้ำตาล กาแฟ และต้นครามที่ใช้ทำสีย้อมผ้า โดยใช้แรงงานทาสผิวดำจากแอฟริกาจำนวนมากครับ แต่ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ตูแซงลูเวตูก็ได้เป็นผู้นำนำทาสลุกฮือขึ้นก่อการปฏิวัติ
ครับทั้งหมดนั้นคือสองภาพ ที่เรานำออกมาให้ท่านได้เห็นได้ดูกัน ภาพแรกนะต้องกราบขอบพระคุณทางไทยรัฐทีวี นะที่ขออนุญาตนำเอาภาพนี้มาเผยแพร่ เนื่องจากต้องการให้ประเทศไทยให้คนไทย ให้ข้าราชการไทยให้นักการเมืองไทยได้เห็นว่าความเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับ คนไทยความเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับประชาชนในประเทศเมียนมาในการกระทำของทหารพม่า ถ้าหากว่าเกิดขึ้นกับประเทศไทยจะเป็นอย่างไร ภาพที่สองขอบคุณ พี พี ที วี นะช่องสามสิบห้า อ่า สามสิบหกครับ ที่ได้เอื้อเฟื้อ อ่า เผื่อแผ่ภาพข่าว กระผมขออนุญาตนำมาเผยแพร่ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าถ้าประเทศไทยเป็นแบบประเทศเฮติ ท่านพอใจที่จะให้เป็นอย่างนั้นหรือไม่ เพราะมีพรรคการเมืองบางพรรคนะจับมือกัน แล้วต้องการที่จะล้มล้างสถาบันเพื่อที่จะสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นประธานาธิบดี แล้วก็จะมีการปกครองในอีกรูปแบบหนึ่ง และเมื่อถึงเวลานั้นแน่นอนนะประชาชนส่วนหนึ่งก็ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ แล้วประเทศชาติก็จะอยู่ในความพินาศชิบหายล่มจม เกิดภัยพิบัติ เกิดการเข่นฆ่ากันเอง ท่านต้องการแบบไหน ท่านลองถามถามใจตัวเองดูนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ ไม่เช่นนั้น เราจะไร้ชาติ ไร้แผ่นดิน ไร้ที่อยู่อาศัย ถ้าวันใดเราสิ้นชาติสิ้นแผ่นดินสิ้นกษัตริย์ ถึงเวลานั้นประเทศไทยวิบัติอย่างแน่นอนครับ